สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการแห่ ต้นเงิน หรือว่าแห่กัณฑ์หลอนนะครับ ทางภาคอีสานนะครับ ก็เนื่องใน งานบุญเดือนสี่หรือว่าบุญผะเหวดนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 21 มีนาคม 2568 นะครับ พี่น้อง ครับชาวอำเภอกมลาไสยนะครับ หมู่บ้าน ได้หลายหมู่บ้านนะครับ ก็นำต้นเงินนะครับ มา ถวายที่วัดนะครับ ก่อนจะถวายก็ มีการแห่รอบศาลาการประเรียน3รอบก่อนนะครับ ก็มีหลายหมู่บ้าน ผมก็เป็น หนึ่งในหมู่บ้านนะครับ ชุมชน เมืองใหม่หมู่ 15 นะครับ ของตำบลกมลาไสย ผมก็มากับ พี่น้อง หมู่บ้าน 15 หมู่ 15 นะครับ ก็มาถ่าย คลิปให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศการแห่แกหลอนนะครับ ของพี่น้อง ชาวอำเภอกมลาไสยนะครับ วัดนี้ก็คือวัดชัยมงคลนะครับ อยู่ที่อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เชิญเพื่อนๆรับชมบรรยากาศการแห่ กันหลอนได้เลยครับ
ตามตอนนี้เรามีตามคำขอ เรานี้ฟังผลงานเพลงเขมร ยกไปจ้าสาวๆด้านหน้ารถแห่ ขยับไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะคะด้านหน้ารถแห่ เริ่มรู้ก็ปงเตะวังฟักมนต์งานต้องพี่รอดโอนตรวจจะไม่ไม้หนงามพี่บองกันสันละก็บองกันเตะ รวดแม่นี้ไม่มันต้นรำเตะโอ้ยฟักมัวยามเตะไม่ไปเลยไม่เลยมาดื้อมอง บางมาเซ็งพงไม่กระปงจุยสุดสุดสุดไม่กระปงเด็กปวดอะไรจะโอนโอกระปงอัดโดนเตะไม้เตะมันเป็นเด็กเด็กลูกกลางกระแสแสดังดังที่เป็นสิ่งวันวันที่นายนายก็ยังละโบ โอ้ โอ้โอ้ มันเป็นส่วนใน ต้องตัวที่ต้อง
โอ้ยเนี่ยนะหัวใจว่างบ่ดอกกำลังเจ้าผู้แก้มมือลอยสาวเจ้าเจ้าผู้ลอยหมดโบกไม่บ่อนต้องสมแน่เดี๋ยวเบิ่งแก้มเบิ่งแก้มสารนอเบิ่งแก้มจะนอนคงสงสัยเป็นตาสุนตาบายเบิ่งบ่ได้ละพ่อแล้วตามแล้วเป็นตาใจสว่างสวยดังนางบางในเทพนิยายเมื่อเดียวจะเหลียวมองจะไหลหรือมือใส่ใส่ใส่น้ำยาแบบว่าให้เห็นตาคนที่เดินมาเจ้ามาเป็นการใจแค่มาเอาบริการทางคนนุ่มสาวสาวสวยสวยเมาเจ้า ตามมาใช้บริการตั้งแต่เปิดร้านไปจนถึงยามแลงบางคนขอแค่มาสแกนจึงเป็นเพราะแรงเป็นลูกเมียมาตามความงามเจ้าไฟไม่กระซาความงามเจ้าไฟไม่กระซาสูงดารามาโผล่มาแรงตัวนะผู้มาหาคุณที่จะได้ลงผู้มาหาคุณที่จะได้ลงใจคนมาสาวสาวที่บ้านเดี๋ยวมาตาพวกพ่อสาวพ่อแม่มาเดี๋ยวมาสอยมองแค่วันละลอยแค่ยิ้มยิ้มไปมาลอยแค่มาสอยมาส่งกันแค่ยิ้มเสิร์ฟพ่อได้ความสดใสไปถึง แค่ไปเมื่อเด็กแค่ไปสุขที่บ้าน เราก็เป็นมนุษย์มาที่โลกทุกวันไป แค่แม่บอกแค่ไปบอกน้องกัน ทุกจังไงน้ำโชคบ่อำนวยหลงมักสาวสวย เด้อน้อง โอ้ยข้า แนะนำน้อง ผู้สาวบอกผู้สาวเมาแล้ว แต่รถแห่เขาเมาแล้วบ่ครับ ผู้ใดก็มาสู่ทีมงานเจ้าภาพดอกคันเมาเรื่องเมา
นางไม่จริงจัง
อยากแรงอยากลุกอยากลองเราเป็นผู้สร้างสมแต่ทางผู้สร้างตักผมเป็นหนึ่งในนั้นสร้างเป็นกระบังนี่นะที่ผ่านมาบอกมีปัญหาเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
ก็รู้ว่าสาวงามนางที่นาดีเดือดสองประการนั่นคือสิ่งที่ต้องการของ จ้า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 
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังค จามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ คัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปัญจะปุปผานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหา